วันนี้เราก็อยู่ในช่วงกูว่าแล้วมึงต้องขับนะครับผมมาพบกับกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้กันจะมาเจอกับเจ้า Civic FC คันนี้เลย ต้องบอกเลยว่า Honda Civic FC นะเป็นโฉมที่ออกมาแล้วแบบว่าพลิกประวัติศาสตร์วงการของแบบ FC มากเลยทุกคน คือมันแบบว่าออกมาแบบสปอร์ตสวย ทรงแบบว่า โดนใจใครๆหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับ ชอบกันทุกคนเลยทีเดียวเชียว มาพามาดูเจ้าคันนี้ดีกว่า โดยเข้าคันนี้นะครับจะเป็นตัว 1.8 EL นะครับผมเป็นตัว Minor Change ปี 2019 นะครับ เป็นไงคันนี้แบบว่าสวยเลยนะ Minor Change แล้วด้วยนะทุกคนเป็นปี 2019 นะ สังเกตได้จากกระจังหน้าเขานี่คือจะเปลี่ยนแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาไปใส่กระจังหน้า Type R เลยทุกคนนี่เป็นไง Type R นี่นะครับ พร้อมกับเฮดแดงหล่อๆสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้จะบอกว่าตัวเองเนี่ยแบบว่าแรงนะแบบว่าสปอร์ตมากเลยนะอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มาดูข้างๆกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างคันนี้จะได้สเกิร์ตรอบคันมาจากโรงงานเลยนะครับ ทุกคนแบบว่าติดตั้งมาจากศูนย์เลยนะครับผม มาถึงล้อแล้วนี่จะเป็นล้อแบบว่าแม็กตัวใหม่ของเขานะ เพราะว่าตัวเก่าที่เป็นแบบก่อน minor change เนี่ยเขาจะแบบว่า downgrade ลงไปให้ตัว E ใส่นะครับ แล้วก็เขาได้เป็นตัวใหม่มาเป็นตัวนี้เนาะเป็นรมดำมาแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตนะครับทุกคน มาถึงมาข้างๆกันนิดนึง นี่บ่งบอกว่า minor change แล้วต้องมีนี่เลยครับ Lane Watch ข้างๆนะครับทุกคนคือต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์มากเลยครับผมแต่ว่าบางคนก็ไม่ชอบนะ แต่ว่ากันก็มันก็เป็นประโยชน์ดีมันก็ใช้ได้นะทุกคน มาครับมาดูเส้นสายของเขาคือต้องบอกก่อนว่าที่ทุกคนเขาชอบกันเนี่ยเพราะเส้นสายของเจ้าคันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ซีดานธรรมดามันออกเป็นทางคูเป้ทุกคนท้ายมันลาดมันสวยมากเลยทุกคนแบบว่าทุกคนนี่ชอบมากๆเลยนะครับผม มาถึงข้างหลังกันว่าเป็นยังไงบ้างมีสปอยเลอร์ด้วยนะครับผมนอกจากสเกิร์ตก็มีสปอยเลอร์โรงงานมาด้วยนะทุกคน เอ้าแต่ว่าเฮดข้างหลังนี่เขาไม่ได้เป็นสีแดงนะเป็นเฮดธรรมดานะทุกคนก็เจ้าของใหม่ได้ไปก็ไปเปลี่ยนแดงหน่อยแล้วกันจะได้สวยหน้าหลังเหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะโอเคครับผม มาดูภายหลังข้างหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงท้ายมานี่ครับ มีถาดรองนี่นะของ Civic นี่นะครับตรงรุ่นนะพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินก็ยังมีอยู่นะครับผม นี่แล้วรถร้านการทุกคันต้องนี่ ยังอะไรต้องอยู่ครบแม่ลงแม่แรงอะไรอย่างนี้ต้องครบนะครับผมถึงจะพร้อมขายนะทุกคน ก็สวยเลยทีเดียว แล้วก็กันจะแอบบอก trick นิดนึงวิธีดูว่า Civic คันนั้นเนี่ย minor change มาหรือยังดูง่ายๆจากท้ายตรงนี้เลยทุกคน ถ้ามัน minor change แล้วเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะทุกคน ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นพลาสติกสีดำๆประมาณนี้ ก็ดูรอบๆคันไปแล้วใครชอบใครแบบว่าสนใจเนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยราคาไม่แพงนะทุกคนราคาเปิดตัวเขาเนี่ยอยู่ที่ 764,000 บาทเลยนะ แต่ว่ากันไม่ขายกันขายแค่ 759,000 บาทอย่างนี้เลยดีกว่า ใครสนใจก็นะ กระซิบคอมเมนต์บอกได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับทุกคนเรามาถึงภายในตัวรถกันแล้วก่อนก็ขอสตาร์ทรถก่อนเลยแล้วกันนะ โอเค นี่นะครับผมเป็นจอ LCD นะครับผมรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะทุกคน นี่เป็นตัว H ขึ้นมานี่เป็นไง Honda นะครับผมพร้อมกับ Air Digital นะครับ คิดอะไรไม่ออกกดออโต้ไปก่อนนะจะได้เย็นๆ อะไรอย่างนี้เนาะก็ขอเบาแอร์นิดนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวเสียงเข้าไมค์มาถึงเกียร์นะครับ เกียร์ระบบเขาจะเป็นเกียร์ CVT นะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง EL 1.8 EL ใช่ไหมก็เป็นเครื่อง 1,800 พร้อมกับจับคู่มากับระบบเกียร์ CVT เนาะรองรับน้ำมันได้ถึง E85 เลยนะทุกคนโอ้โหประหยัดน้ำมันด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ยได้น้ำมันราคาถูกด้วยเนาะ ก็โอ้โหเวลาพอเข้ามาข้างในแล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าพอภายนอกเป็นสีดำเนี่ยข้างในเขาจะให้มาเป็นสีเบจใช่ไหมทุกคนแต่ว่าไม่ใช่เบจธรรมดานะมันก็มีแบบว่าตัดลายหมากรุกให้มันดูแบบสปอร์ตซิ่งๆนะรวมถึงตัวเบาะเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะกระชับปีกข้างๆนี่แบบว่ารองรับสรีระเราได้ดีนะครับ เวลาเรานั่งขับท่าทางก็จะแบบว่า พร้อมที่จะลุยกับเจ้า Civic คันนี้นะทุกคนมาถึงพวงมาลัยนี่ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับผมพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปคือ Minor Change แล้วมันต้องมี Lane Watch ใช่ไหมนี่ลองดูปั๊บปัดไปทางซ้ายนี่กล้อง Lane Watch ทุกคนนี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลย ต้องเป็นตัว Minor Change แล้วด้วยนะ ถ้าเป็นตัวแรกก่อนที่จะ Minor Change นี่ยังไม่มีนะครับผมมาดูกล้องถอยกันบ้างว่าเป็นยังไงนะทุกคนนะ นี่แหละเสน่ห์ของ Honda เขานะครับ กล้องถอยแบบวินเทจนะฮะก็แอบรอนิดนึง ก็เป็นอย่างนี้ทุกรุ่นจริงนะ รถจะเป็นคันเป็นล้านหรือว่ายังไงก็จะเป็นกล้องตัวนี้เลยทุกคนผมสังเกตมาเยอะแล้วนะครับผม คันนี้เนี่ยแบบว่าข้างในก็จะเป็นแบบว่า EL เนาะข้างบนก็จะเป็นเพดานที่มันเป็นสีเบจอยู่รองรับกับว่าเบาะที่มันเป็นสีเบจก็ดูเข้ากันอยู่นะทุกคนบางคนอาจจะไม่ชอบนะอยากได้เป็นสีดำอะไรประมาณนี้ แต่กันก็ โอเคอยู่มันก็ได้อีก feel นึงเนาะมาดูเลขไมล์คันนี้กันดีกว่าว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่แล้ว คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 112,000 โลนะครับทุกคนโอ้โห ก็รถปี 2019 ก็ไม่เยอะนะทุกคนแค่แสนโลเองปีนี้ปีตั้ง 2023 แล้วไม่เยอะกันถือว่าไม่เยอะนะครับ เป็นรถใช้งานปกติเนาะรถใช้ดีก็ต้องวิ่งเยอะกันนิดนึงก่อนจะขายอะไรอย่างนี้พูดกันอย่างนี้ดีกว่า ก็ รองรับ Apple CarPlay ใช่ไหมนี่เดี๋ยวกันจะมาให้ดูนี่ ขอแอบนิดต่อสายไปแล้วต่อสาย Apple ไปเรียบร้อยแล้วนะปึ๊บ เสียบเข้าไปปุ๊บด้านหน้าจอเขาจะขึ้นมาครับผมว่าแบบเป็น Apple CarPlay แล้วนี่ปุ๊บเด้งมาอย่างนี้เลย รองรับ Google Map นะครับ รองรับYouTube Music เดี๋ยวลองเปิดเพลงดูสักนิดนึง ประมาณนี้ก็พอเพลงเขากำลังฮิตขอแอบลองนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดู ตัวถังบ้างดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ตัวถังสิห้องเครื่องเนาะไปดูห้องเครื่องบ้างดีกว่าว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนโอเคเรามาดูห้องเครื่องคันนี้บ้างดีกว่าเป็นยังไงโอ้แอบร้อนนิดนึงนะครับสตาร์ทรถเมื่อกี้ โอ้โหร้อนร้อน มา ก็ห้องเครื่องบอกเลยว่าอย่างที่บอกไปเป็นเครื่อง R18A รองรับกับเกียร์ CVT ค่อนข้างประหยัดน้ำมันเพราะรองรับน้ำมันได้ถึง E85 นะครับผมแล้วก็นี่ฝาเดิมนะครับแล้วก็จะมีรอยสติกเกอร์จากโรงงานอยู่เหมือนเดิมมอกอยู่ที่เดิมนะครับหัวน็อตไม่มีขยับซอกเดิมภายในเดิมหมดเลยนะครับทุกคนก็ clean clean กันแบบนี้เลยรถร้านกันต้องเดิมต้อง clean ต้องสวยนะครับไม่งั้นไม่ขายพูดงี้ดีกว่า ก็อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นก็คือคันนี้เนี่ยขายอยู่ที่ 759,000 บาทผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 13,000 ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครที่รายได้ 30,000 บาทขึ้นไปบอกเลยว่าฟรีดาวน์รอรถอยู่บ้านได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะขับเจ้า Civic คันนี้เหมือนกันแต่ว่าเงินเดือนมันไม่ถึงเงินเดือนผม 20,000 แล้วค่ะอีกนิดเดียวเองครับผมทำยังไงกู้ร่วมได้เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟนคุณพ่อคุณแม่นะครับลองทักมาปรึกษาติดต่อกับทางร้านดูก่อนได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนจะจากไปก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมเบอร์โทรของกันขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ 097 992 8299 นะครับหรือว่าจะเป็นไลน์กันก็ได้นะครับติดต่อมาได้เลยแล้วก็ฝากกด Subscribe YouTube กูว่าแล้วมึงต้องขับเพจ Facebook กูว่าแล้วมึงต้องขับด้วยนะครับทุกคนแล้วคันหน้าจะเป็นคันอะไรจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยเราไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย